ถึงแล้วค่ะโอ้ ปานต้นค่ะอ๋อกลับแล้วค่ะพี่รัฐ เมื่อวานเห็นแต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้มาหรือเปล่าค่ะแม่เดือนนะคะ เมื่อวานหนูเห็นอยู่ข้างหลังนี่เลยต้นไม้ใหญ่ๆค่ะแม่เดือน ต้นไม้ใหญ่ๆอันนี้เชือกไหนเนาะ สวยจังเลยแม่สาวน้อย ผู้สาวคนสวยนะคะนี่ ดีขึ้นค่ะน้องใจนะคะ ถือไปได้ไหมล่ะ อ๋อ เขาขายเขาขายไหมผลไม้ขายค่ะพี่เกดนะคะ ร้องทำไมนะคะโอ้นะคะได้กล้วยด้วยนะคะ
ก่อนแป๊บนึงรอข้าวกำลังมาข้าวที่ร้าน
อ่า ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะขอบพระคุณคุณแม่วีนะคะเมตตาข้าวนะคะเครื่องดื่มนะคะของหวานให้นะคะพลายสยามกับบัวงามนะคะวันนี้มาถึงร้านเลยนะคะวันนี้ดีใจ ข้างหลัง วันนี้ทำงานบ้านที่เป็นที่เลยนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่วีด้วยนะคะ
อ่าเด็กๆมากินเร็ว โอ้ โอ้โอ้ อย่าดู ดูดู อ่ะบัว บัวจะทันพี่ไหมบัว บัวทันพี่ไหม สีบอกว่าวันนี้ไม่มีพี่โดเสร็จสีหมดนะคะ <laughs> ขายค่ะพี่เกดนะคะ
กินไวมาก ก็ไม่ใส่
โอ้แล้วก็เหน็บงาไว้นะคะ
เลี้ยวเหลือ
น้องใจเอาให้เด็กๆสองเชือกห้าร้อยค่ะ
เลี้ยวถ่ายรูป
คือตรงนี้เลยใช่ไหมคะพี่เกดนะคะ ได้ได้เลยค่ะพี่เกดนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่แม่นง เอ ปลายรอนให้เนื้อซองเลย อืม เอมอนฮะกล้วยเจนเจนน่ะมันแก้วกับบึน
กล้วยมันเหลือง
เอมันแก้วค่ะ
มันแก้วรสจ้ะ
มันแก้วรอยเจ้าบ่
สำหรับตอนที่เติ้ลเหรอ
อ๋อ
ข้าวโพดเหรอก็เอาข้าวโพดสองกล้วยสองข้าวโพดสองก็ร้อยสามก็สามร้อย กล้วยสองก็ห้าร้อยพอดี
อ๋อกล้วยสอง โอเคค่ะ
จานได้เลยบอก
บัวทำอะไรเอจิจาดุ้งกับบึ้นค่ะ
จานได้เลยบอก อ๋ออ๋อเอาข้าวโพดสองกล้วยสองเนาะ
ไปกินที่บ้านก็ได้ค่ะ
เอาข้าวโพดสองกล้วยสอง
ค่ะได้ได้ค่ะพี่เกดนะคะ
ข้าวโพดได้มันมันแก้วข้าวโพดบ้า
เป็นข้าวโพดสอง
กล้วยสองจะเป็นห้าร้อย
ข้าวโพดสอง
กล้วยสองเออจานใหญ่เอาเลือกกล้วยเหลืองๆให้เขาหน่อย
ข้าวโพดสองกล้วยสองนะคะแม่แม่นะคะ
กล้วยมันจะไม่ค่อยสุกอ่ะ
แม่น้องทานเลขบัญชี ทานเลขบัญชีนะคะ
กสิกร
ข้าวโพดของสยามนะคะข้าวโพดถุงเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบค่ะแม่เอ็น
เหลือสี่ถุงสุดท้าย
<laughs> ข้าวโพดร้อยห้าสิบค่ะแม่เอ็นนะคะแล้วก็
กล้วยแตงโมถุงละร้อย
มันแก้วถุงละร้อยยี่สิบค่ะแล้วก็ แตงโมถุงละหนึ่งร้อยคะแนนค่ะแม่แม่นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆใส่แยงไปด้วย
เออนะขอกดทะเบียนใส่นั่นเลย
ให้เด็กๆใส่แยงไปด้วยแต่หนูปักปักหมุดให้นะคะ พี่เกดนะคะเดี๋ยวหนูปักหมุดบัญชีให้
นะคะมันแม่ก็แบบบ้าน เอาตอนแรงแสนดีสองต่อสองถุงนะ
สวัสดีค่ะแม่เจเจนะคะ อ่าเทินมวยพัน
ใช้สองถุงของแสนดี แล้วก็ของปู่
เดี๋ยวหนูปักหมุดบัญชีของแม่นงเลยนะคะแม่แม่นะคะ
นั่นไงนั่นของใคร
แม่นงอีกหนึ่งพันคะแนนค่ะหนึ่งพันคะแนน
ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณค่ะแม่เจเจนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเอารถมาเอาไหม
หนึ่งพันเอาเลยมาก
เดี๋ยวเอารถมาเอา
มาให้มาหนึ่งพัน
มันแก้วข้าวโพดรวมมาเลยค่ะ
มาเลยพันหนึ่ง
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะแม่เจเจนะคะสาธุใช่ค่ะ
คุณแม่เจเจบอก ถือแม่
ขอบพระคุณค่ะ
ฝากร้านหน่อยแม่หายไปไหน
<laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
แม่จ๋าฝากร้านด้วย
สยามอย่าเสียงดังนะเจ้าถิ่นเขาเฟี้ยวมากๆเลยนะคะ
มันแกมัน
อ่า แล้วก็ข้าวโพด
ร้อยข้าวโพดสามร้อยกล้วย
ได้ได้ค่ะ
แก้วห้าข้าวโพดสองกล้วยเนาะ
ค่ะโอเค
โอ้แม่เจเจฝากร้านด้วยเนี่ย
เดี๋ยวหนูปักปักหมุดบัญชีแม่นงให้นะคะแม่แม่นะคะช่องปอปอนะคะ
แม่ตอนนี้บัญชี แม่ตอนนี้บัญชีอยู่
ไปส่งไหมคะแม่นง
ไปส่งได้จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวให้คุณแม่ไปส่งให้เลยนะคะ
หกร้อยเก้าร้อยกว่าคนว่า
ปักออนให้นั่นเอง สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะ
เก่งน่าจะเห็นมากก็อยู่แล้ว
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณ
โลนะคะโลละร้อยจ้ะ
พี่เกดแล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่เจเจเดี๋ยวคุณแม่หนงไปส่งให้นะคะของ ของน้องสยามกับน้องบัวงามนะคะเดี๋ยวเราไปแบ่งกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทั้งสองท่านนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเลขบัญเลขบชก่อนนะคะ
สามสามสาม
ปักอัน ปักยี่เลยค่ะ
โอ้
ปักเข้าไปเลย
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เจเจสวัสดีพี่เกดนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
โอ้ยคุณแม่เหมาร้านหน่อยคุณแม่เจเจจ๋าคิดถึงจังเลย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณนะคะที่
ฝากป้อนหน้าร้านด้วยหัดหัดให้ช้างให้แม่ดูช้างหน่อย
นี่นะคะ
ใช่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 
อ๋อ เดี๋ยวแม่เจเจโอนเข้าโอนเข้านะคะแม่เจเจแต่แต่แต่ปักเลยค่ะปักปักเลยก็ได้
ขอบพระคุณนะคะ โอเคขอบคุณมากจ้าฝากร้านด้วยนะของอะไรหนึ่งนานเนี่ย
เพจค่ะ
โอเคพอ แม่จ๋าขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะแม่ฝากร้านด้วย
แม่แอนบอกว่าข้าวโพดสองถุงแม่แอนเอาเลยนะคะขอบพระคุณค่ะแม่แอนนะคะ
เราแยกให้แล้วนะ
เหลืออีกสองถุงแม่แอนแม่แอนจัดเลยใช่ไหมคะ
แม่รับสองถุงนี้ใช่ไหม
เอามาด้วยค่ะเอามาให้หมด ขอบพระคุณค่ะแม่แอนนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะอันนี้หนูปักบัญชีของ แม่ปอปอเลยนะคะแม่แม่นะคะ
มันแก้วมันแก้วเหลือห้าถุงจ้ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสาธุสาธุค่ะแม่แอนค่ะนะคะ
ลงแดงเที่ยวละถุงนะคะเป็นสี่ถุง
ใช่ค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะ
จ้าจากคุณแม่นี้
ขอบพระคุณค่ะแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะคะสาธุสาธุนะคะ สามร้อยนะคะใช่ค่ะแม่แม่โอนเข้าของปอปอได้เลยนะคะแม่แม่ ไว้นี่เลยแถมใช่ไหมคะอ๋อ อ่า
ไม่ใช่ มาให้สองเครื่องนู้นแล้วก็สองเครื่องนี้
อ่า มีแตงโมด้วยนะคะมีแตงโมด้วยขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณอ่าคุณแม่เจเจขอบพระคุณพี่เกดขอบพระคุณแม่แอนนะคะดีจังเลยอิ่มทั้งควานทั้งช้างนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ
แม่เจเจฝากร้านหน้าร้านด้วยฝากช้างหน้าร้านด้วยแม่
<laughs> ปักช้างหน้าร้านด้วยนะคะ
แม่จ๋าฝากช้างหน้าร้านด้วย
สาธุจ้าแม่แอนคนสวยรวยๆนะคะใช่นะคะ ลูกสยามชอบบอสีไปจ้างสิบล้อมาขน <laughs> เดี๋ยวแม่ปอปอไปส่งให้ด้วยเด้อค่ะ
ได้จ้าขอบพระคุณมากค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ข้าวได้แล้วเนาะ
ใครหน้าร้านคะวันนี้วันนี้ใครหน้าร้านคะ
ใครหน้าร้านมีปูมีแสนดี
คนใครหน้าร้านคุณพยางไปไว้ในคนหน้าร้าน
<laughs> วันนี้ใครหน้าร้านมีปู่แม่แกปู่แม่แกนะคะแล้วก็
แล้วก็ทองสุกที่ค่ะหักกำลังเดินมาบุญเหลือโดโด้ก็กำลังเดินมา
ทองสุก อ๋ออบคุณปู่อยู่นี่ค่ะแม่เดือน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
บางคนเพชรมากบอก
จ๋า
พอนะควานผุดนั่นใช่ไหม
ค่ะคอนพุทธพี่โดโด
โอ้ยคุณแม่เจเจจ๋าคิดถึงจังเลย
อันนี้คุณปู่อยู่นี่ค่ะแม่เดือนลืมเมื่อกี้ เมื่อกี้มองไม่เห็นคุณปู่นะคะ
อ่ะข้าว
ปู่แม่แกอยู่นี่นะคะมาทุก
ข้าวมาแล้วเมื่อกี้ข้าวได้ยัง อ้าว
อาปีบ้าว่าวันนี้อาปี
แล้วก็มีสยามบัวงามทั้งหมดสี่เชือกนะคะ
ทองสุกบ้านเดซี่เหรอการทองสุกเดินมาไกลขายทองสุกให้หน่อย
ทองสุก พี่หนุ่ม อ๋อ คือเป็นเป็นผลไม้ใช่ไหมคะแม่เจเจผลไม้ใช่ไหมคะ <laughs> แม่เจเจ ให้กินเชือกละห้าร้อยนะคะให้กินเชือกละห้าร้อยนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
เอา บุเหลือบุเหลือกับเพิ่มทรัพย์มาเดินมาเด้อ
<laughs> สาธุค่ะแม่เจเจนะคะสาธุสาธุนะคะ
อันนี้แม่กับลูก
อ่อนผลไม้ค่ะ ให้กินเชือกละห้าร้อยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีสี่เชือกค่ะแม่เจเจนะคะมีสี่เชือก
เดินมาอีกสอง กำลังเดินมาอีกสอง
<laughs>
อาเทเลยของคุณแม่เจเจเชือกละห้าถุงตาใหญ่ ของคุณแม่เจเจเชือก
แม่แม่ปอปอดูคะแนนด้วยค่ะมีคะแนนเข้าห้าร้อยกับสามร้อย ดูคะแนนให้หน่อยค่ะมีของ
ตาใหญ่เทเชือกละห้าถุงของคุณแม่เจเจ
โอนไปแล้วของแม่แอนสามร้อยเข้าหรือยังคะ มีห้าร้อยค่ะห้าร้อยแล้วก็สามร้อย แล้วก็
การการลงมือสายเลย
เออเตะทำน้อง
ไปไปเลยไป
แล้วเดี๋ยวแม่เจเจนะโอนนมองเองเด้อ รอข้าว รอข้าววันนี้ได้อะไรบ้างของหวาน
ของหวานแล้วก็
นี่น้องหนิงรอข้าวนะคะ <laughs> น้องหนิงบัวงาม รอข้าวกับ รอข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทั้งยี่สิบเจ็ดท่านของเราเดินกลับบ้านแล้วค่ะแม่ๆนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวร้อน ร้อนก็เลยเดินกลับ
ร้อนก็เลยเดินกลับก่อนนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ หรอไปส่งอยู่นู่นบอก ไปเขาไปส่งอยู่นู่นบอก ฟันไม่มีแล้วปู่ค่ะแม่เดือนนะคะ คุณปู่อยู่นี่ค่ะเมื่อกี้มองไม่เห็นค่ะ คุณปู่อยู่นี่นะคะแม่แม่ปู่แม่แกนะคะสวัสดีคุณแม่เจเจสวัสดีคุณแม่แสงเดือนนะคะ กราบสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
สองถุงหน่อยโอเคให้หน่อยตาใหญ่
ตอนนี้ปอปอย้ายมาอยู่ข้างในเนี้ยค่ะแม่ๆนะคะก็เลย ปลอดภัยขึ้นนะคะทุกท่านนะคะปลอดภัยขึ้นแล้วก็เป็น สถานที่กว้างนะคะทุกท่านนะคะเป็นสถานที่กว้างนะคะสีมาช้อปปิ้งนะคะเฮ้ค่ะเดี๋ยว แม่ปอปอไปส่งให้เรานะคะแม่แม่ผลไม้ สุสลาค่ะบ้านโดโด้ด้วยค่ะบ้านโดโด้ บ้านโดโด้ เมื่อวานไปร้านกับข้าววันนี้มาร้านผลไม้ <laughs> โดย มาจูเน่สิ น้องนิงไปเอาข้าวอยู่นู่นไหม อ๋อเดี๋ยวน้องนิงไปเอา เดี๋ยวนาจะเอเลยค่ะ เดี๋ยวกลับก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมผลไม้ <laughs> นี่นี่ย้ายไงที่ให้เอสมสมจอนมองเหาะเมแสงเดือนเด้อจุจุขอบคุณนั่น <laughs> วันนั้นนะคะที่เอาหญ้าไปฝากคุณปู่นะคะคุณแม่แสงเดือน นี่นะคะ เจอไหมคะอยู่อยู่หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านอะตอนหนูเอาไปลงอะเจอใช่ไหมคะ เออนะคะ นี่นะคะ <laughs> จ้า
นี่ใจบุญเรือเยอะมันจู้
<laughs> บุญเหลือกำลังมาอันนี้บุญเหลือ
บุญเหลือพังเพิ่มทรัพย์ก็มาด้วยวันนี้
ทางเพิ่มทรัพย์
นี่
<laughs>
เฮ้ยสวัสดีครับบุญบุญเหลือกำลังมาครับเดินทางไกลครับ
อ่ะ อ๋อบุญเหลือกำลังมา
เออ
บุญเหลือกำลังมานะคะ <laughs> สี่โลห้าโลบุญเหลือมาประจำเนาะ
สี่โลห้าโลเนี่ย ครับ
นะคะคือ
พังเพิ่มทรัพย์กำลังมาจ้า
ช้างไม่มีช่องนะคะแม่ๆนะคะ
ยาย
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่ทั้งหมดของแม่เจเจเท่าไหร่คะ ของแม่เจเจเท่าไหร่ อ่ะ สองสองพันคะแนนนะคะ <laughs> สองพันคะแนนค่ะแม่เจเจ <laughs> ฝากอีกสี่เชือกกำลังมานะคะ แล้ว ทั้งหมด สองพัน คะแนนค่ะแม่เจเจนะคะ ทั้งหมด สองพัน คะแนนนะคะ
แม่จ๋าฝากยายสมใจด้วยค่ะ
<laughs> คุณยายสมใจก็มานะคะนี่
ยายสมใจก็มานะคะคุณแม่จ๋า
โอ้ โดเรมอนก็มา
อยู่ฝั่งเลยค่ะโดโดนะคะ
นี่ นี่นะคะ
อันอ้อยคุณแม่ค่ะผล่ไม้ก็ได้คุณแม่
นี <laughs> ฝากด้วยนะคะทุกท่านคุณ
ควานมาเยอะแต่อยู่หลังบ้านค่ะ
ผ่านมาเยอะนะคะ <laughs> นี่นะคะแม่แม่มากันหลายๆช่องนะคะ
น้องนก็มาด้วยน้องนพังเพิ่มทรัพย์
นี่นะคะ
แม่ควานมาอยู่หลังบ้านช่วยงานเธออยู่
ใช่นะคะโดเรมอนมาด้วยมาพ่อควานค่ะ โดเรมอนตกมันตกมันอยู่เนาะ มีพ่อควานมาค่ะแม่แม่มาเต็มเลยใช่ใช่ค่ะ
มาเต็มค่ะเพราะว่าอยู่ข้างหลังบ้านจะแม่ช่วย
ใช่
ทำ
มีของหวาน
แก้กล้วย
ใช่มีกล้วยมีอะไรก็จะมีแม่ควานนะคะมาช่วยๆกันนะคะแม่ๆฝากด้วยนะคะทุกท่านทุกคนนะคะอบอุ่นมากใช่แม่เจเจบอกว่าโอเคจ้านะคะ <laughs> วันนี้อยู่นี่อยู่นี่หลายเชือกเลยค่ะคุณแม่นะคะฝากด้วยนะคะทุกท่านทุกคนนะคะ
เพราะว่ายาไม่ค่อยมีเนาะ
ย่าไม่ค่อยมีนะคะอยู่นี่กันหลายเชือก <laughs>
มุดอยู่หลังบ้านจ้ะแม่
แม่เจเจบอกว่าให้สมใจห้าร้อยค่ะ
เอ้ไอ้ไอ้นั่นกูบอก
นะคะ ให้ยายสมใจห้าร้อยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ถ้าบุเรือเบิดป่ะ
โดโด้เด้อค่ะคุณแม่
<laughs>
ไอ้บุเรือก็รอให้เลย
โอเค นะคะก็พี่น้องชาวช้างนะคะทุกท่านนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณก็อ่าสุ่ม สุ่มอยู่พักหนึ่งแล้วออกมาสักทีนะคะฮะ
ตู้ตู้อยู่จักรยานตู้ตู้
นี่ค่ะเดี๋ยว ทางช่องปอปอต่อเลยนะคะแม่แม่เดี๋ยวแม่ใจขออนุญาตเดินทางกลับก่อนนะคะสาธุค่ะแม่เจเจแม่นงเพิ่มยายสมใจห้าร้อยคะแนนนะคะ
บุเรือบุเรือเด้อ
<laughs> เหลือวันนี้มีหลายๆบ้านเลยค่ะแม่แม่เนาะนะคะ
อ่าบุเรือกำลังมา
ค่ะ ไปเดี๋ยวตามเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะตามเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะทุกท่านนะคะ
ฝากหนูหนังอีกเพิ่มทรัพย์เพิ่มทรัพย์
จ้า <laughs> คุณยายก็มาด้วยพังเพิ่มทรัพย์
คุณยายเพิ่มทรัพย์เด็กองุ่นเด็กเลี้ยงช้างจ้าไปดูช่องสามตั้งแต่สมัยตั้งแต่เด็กองุ่นยังสี่
<laughs>
ปีเคยออก
อ๋อ <laughs> คุณยายอยากคุยกับแม่ๆนะคะ
รายการ
<laughs> คุณยายอยากคุยกับแม่ๆเนาะนะคะ
ฝากเพิ่มทรัพย์เด้อแม่เด้อเด็กองุ่น
ฝากด้วยนะคะก็ยังยังมีหลายๆบ้านยังไม่มีช่องเนาะก็จะมาอยู่ที่นี่เลยค่ะก็ ปอปอก็เป็นอ่าสะพานบุญนะคะแม่ๆ
มวยจะลูกมานา
ให้ก่อนจึงไม้ได้
โอ้ยอีบยุเอกวันเชียงไหม
แม่แม่นองแม่เจเจบอกว่าโอนโอนไปสี่พันแบ่งกันเองนะคะ ก็คือแบ่งแบ่งแบ่งพ่อควานกันเองใช่ใช่นะคะ
ใจ
โอ้ใจ ไม่อุ้ยเผือกเอ้ย
ก่อนถึงไว้
โอเคนะคะบอกบอกแม่นองแล้วนะคะแม่แม่นะคะ
เออ อืม
<laughs> บอกแม่นองเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะกลับไปหา
โอ้ยใจกว่าเชียงเมืองไปดีเลย
<laughs> แม่ใจได้ข้าวหรือยังคะสวัสดีค่ะพี่วีนะคะ สวัสดีพี่วีด้วยอ่าน้องหนิงไปเอาแล้วค่ะพี่วีนะคะป้าใจป้าใจสีกับบัวช้อปปิ้งได้ไปกี่กระบุงเนาะวันนี้นะคะ
เชียงเมือง โอ้ยอีเบื่อเลยเนี่ยไอ้ก็ไปไงมืออียูเอ็น
ไม่ไม่ไม่ใจเพื่อเรือนะอีเพิ่มทรัพย์จู้ก็ไทยนี่สิ
อยู่
อ๋อ